สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอุ้มนะคะ ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้นะคะครูอุ้มนะคะจะพาพวกเรานะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ Google Form และ เฉลยใบงาน กันนะคะ แบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์ แบบสอบถามความคิดเห็นนะคะ เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่ใช้รวบรวมข้อมูลนะคะ โดยที่ผู้สร้างแบบสอบถามนะคะ จะสามารถนำคำตอบต่างๆ มาวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำไปใช้งานได้ค่ะ แบบสอบถามนะคะ นอกจากจะใช้วิธีการพิมพ์ออกทางกระดาษแล้ว แจกแบบสอบถาม และยังสามารถสร้างแบบสอบถามออนไลน์เพื่อส่งให้ผู้ตอบโดยตรง โดยผู้ตอบสามารถส่งกลับมาให้ผู้ถามได้ทันทีค่ะ ซึ่งการสร้างแบบสอบถามหรือแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์นะคะ สามารถใช้บริการของ Google ได้เช่นกันค่ะ ก็คือ Google Form นั่นเอง นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับ Google Form อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ทำแบบทดสอบกันแต่ละสัปดาห์นะคะ ผ่านใน Google Form นั่นเอง อันนี้ก็เป็นการเอา เทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ นักเรียน ค่ะนักเรียนอันนี้จะเป็นตัวอย่างแบบสำรวจความคิดเห็นนะคะ ที่เราเห็นได้ทั่วไปเนาะ ซึ่งเป็นแบบ paper หรือว่าแบบกระดาษนะคะ ที่นักเรียนจะเคยได้รับมาสำหรับทำแบบสำรวจนะคะ Google Form คืออะไร Google Form นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในบริการของกลุ่ม Google Docs นะคะ ที่ช่วยให้เราสร้างแบบสอบถามออนไลน์ หรือใช้สำหรับรวบรวมข้อมูลได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการใช้งาน Google Form นะคะ ผู้ใช้สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบเลยค่ะ เช่น การทำแบบฟอร์มสำรวจความคิดเห็น การทำแบบฟอร์มสำรวจความพึงพอใจ การทำแบบฟอร์มลงทะเบียน และการลงคะแนนเสียงค่ะ หรือว่าที่เราทำกันก็เป็นการทำแบบทดสอบออนไลน์ใช่ไหมคะ ทั้งนี้นะคะ การใช้งาน Google Form นะคะ ผู้ใช้งานหรือผู้ที่จะสร้างแบบฟอร์มนะคะ จะต้องมีบัญชีของ Gmail นะคะ หรือ Account ของ Google เสียก่อนค่ะ ผู้ใช้งานนะคะ สามารถเข้าใช้งานสร้างแบบฟอร์มผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นค่ะ อ่ะ เว็บเบราว์เซอร์คืออะไรคะ คราวที่แล้วเราเรียนกันไปแล้ว อ่า เว็บเบราว์เซอร์ก็คือ สิ่ง หรือว่าโปรแกรมที่ให้เราเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ต่างๆได้ใช่ไหมคะ เช่น Google Chrome Firefox หรือว่าจะเป็นอะไรคะ Internet Explorer นั่นเองค่ะ ถ้าต้องการสร้างแบบสอบถามเกี่ยวกับกีฬาดังต่อไปนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการสร้างแบบสอบถามนะคะ แบบสำรวจการเล่นกีฬาส่วนที่หนึ่งมีชื่อนามสกุล และมีประเภทของกีฬาที่ชอบค่ะ เป็นกีฬากลางแจ้งหรือว่ากีฬาในร่มนะคะ ซึ่งการสร้างแบบสอบถามนะคะ สามารถทำได้ดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ของ Google แล้วคลิกเมาส์เลือกบริการอื่นๆ สอง คลิกเมาส์เลือกบริการอื่นๆใน Google นะคะ สาม คลิกเมาส์เลือกไอคอนฟอร์มค่ะ ตรงนี้เลย ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเรามีบัญชีของ Google นะคะ เราควรเข้าสู่การใช้งานบัญชีของเราก่อนเลยค่ะ เมื่อเราเลือกแบบฟอร์มแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าการสร้างแบบฟอร์มออกมาให้เลือกรูปแบบว่างหรือว่า blank นะคะ จากนั้นให้เลือกรูปแบบดังภาพเลยค่ะ คลิกเมาส์และพิมพ์คำว่าแบบสำรวจการเล่นกีฬานะคะ จากนั้นคลิกเมาส์เลือกบริเวณ Untitled Question นะคะ ดังภาพค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ จะพิมพ์คำว่าส่วนที่หนึ่งแล้วเลือกปุ่มที่เป็นรูปลูกกระตาเนี่ยค่ะนักเรียน มันจะแสดงให้เห็นแบบฟอร์มที่เราสร้างไว้นะคะ โปรแกรมก็แสดงรูปแบบสำรวจออกมาดังภาพเลยค่ะ จากนั้นให้คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Multiple Choice นะคะ ดังภาพเลย Multiple Choice นะคะ โปรแกรมก็จะแสดงลักษณะของคำตอบออกมานะคะ จากนั้นให้เราเลือกเป็น Short Answer หรือว่าการตอบแบบสั้นค่ะ โดยนักเรียนนะคะสามารถเพิ่มคำถามนะคะ โดยคลิกเมาส์เลือกที่เครื่องหมายบวกเลยค่ะ เสร็จแล้วให้ทดลองพิมพ์ตัวอย่างคำถามนะคะ จากนั้นถ้าเราทดลองพิมพ์ตัวอย่างคำถามเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถทดลองให้มันแสดงข้อมูลแล้วเลือกตอบโดยพิมพ์ข้อความสั้นๆลงไปเป็นชื่อแล้วก็ตอบคำถามดังภาพเลยค่ะ เราจะพบว่าการตอบคำถามนะคะ ในข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ จะเลือกมากกว่าหนึ่งตัวเลือกไม่ได้นะคะ หากปรับรูปแบบคำถามเป็น checkbox นะคะ จะเป็นเลือกได้มากกว่าค่ะ หนึ่งคำตอบเลย เมื่อเปลี่ยนรูปแบบของคำตอบนะคะ นักเรียนสามารถเลือกปุ่ม Submit นะคะ ดังภาพเลยค่ะ เราก็จะเป็นการตอบนะคะ หรือว่าส่งคำตอบนั่นเอง เราสามารถดูข้อมูลของเราและคลิกเมาส์ที่ปุ่ม Send นะคะ เพื่อส่งไปยังอีเมลผู้รับได้ทันทีเลยค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาสร้างแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์กันนะคะ เป็นแบบสำรวจเกี่ยวกับการเล่นกีฬานั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนล็อกอิน Gmail ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเลือกฟอร์มค่ะ ตรงนี้เลย จากนั้นเราต้องเริ่มทำแบบฟอร์มใหม่นะคะ เลือกตรงที่ว่างเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ นักเรียนกดคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ อ่ะ ตอนแรกนะคะ มันจะขึ้นว่าเป็นฟอร์มไม่มีชื่อนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนเลยค่ะ เป็นแบบสำรวจการเล่นกีฬาค่ะ เห็นไหมคะ ชื่อก็จะเปลี่ยนแล้ว แล้วทีนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกเลยนะคะ เป็นส่วนที่หนึ่ง ชื่อ นามสกุล ตอนนี้มันจะเป็น multiple choice นะคะ หรือว่าหลายตัวเลือกนะคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ คลิกเมาส์เลือกปุ่มรูปแบบคำตอบค่ะ มันจะมีหลายแบบเลย มีคำตอบสั้นๆ เป็นย่อหน้าหลายตัวเลือก ช่องทำเครื่องหมายเลื่อนลง หรือว่าเป็นหลายแบบเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเลือกเป็น คำตอบสั้นๆค่ะ ถ้านักเรียนต้องการเพิ่มคำถามนะคะ นักเรียนสามารถ เลือกตรงคำว่าเพิ่มคำถามตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงเครื่องหมายบวกนะคะ อันนี้นะคะ ถ้า ถ้านักเรียนเลือกตรงคำว่าจำเป็นนะคะ เวลาเขา ทำแบบสอบถามนะคะ นักเรียน ถ้าไม่ได้ กรอกข้อมูลตรงนี้ก็จะไม่สามารถส่งคำตอบได้นั่นเองค่ะ อ่ะ เพิ่ม อันดับแรกดูที่เครื่องหมายลูกตาก่อนเป็นการแสดงตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีชื่อนามสกุล แล้วให้เราตอบคำถามลงไปเลยค่ะ จะเป็นตัวอย่างแบบสำรวจที่เราสร้างขึ้นมานะคะ นักเรียน อ่ะ ต่อไป ให้นักเรียนเพิ่มคำถามนะคะ โดยการคลิกเมาส์ที่เครื่องหมายบวกเป็นการเพิ่มคำถามเข้าไปเลยค่ะ ทดลองพิมพ์ตัวอย่างคำถามนะคะ เป็น ข้อที่หนึ่งนะคะ ประเภท กีฬาที่ชอบนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง กีฬาในร่ม ตัวเลือกที่สอง กีฬากลางแจ้ง ค่ะ จากนั้นให้ทดลอง แสดงข้อมูลนะคะ โดยการให้นักเรียนเพิ่มคำถามต่อไปได้เลยนะคะ กีฬา ชนิด ใด ที่ท่าน เล่นได้ ว่ายน้ำ ฟุตบอล ปิงปอง กระโดดไกล กอล์ฟ แบดมินตัน อ่ะเดี๋ยวเราทดลอง เปิดตัวอย่างดูนะคะ อ่ะทีนี้ให้นักเรียนใส่คำตอบไป อันนี้ก็เป็น ครูอุ้ม ชอบกีฬาในร่ม หรือกีฬากลางแจ้งก็เลือกเลยค่ะ อุ้มเลือกเป็นว่ายน้ำ แบดมินตัน เห็นไหมคะ อันนี้มันไม่สามารถเลือกหลายคำตอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราไปแก้ไขค่ะ โดย ให้นักเรียนนะคะ เลือกจากคำว่าตัวอย่าง ตัวเลือกคำตอบนะคะ จากหลายตัวเลือกให้เลือกเป็นช่องทำเครื่องหมายเลยค่ะ ทีนี้เราลองทำคำตอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ายน้ำแบดมินตัน เป็นไงคะ อันนี้สามารถเลือกได้หลายคำตอบแล้ว เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถกดปุ่ม ส่งได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูการตอบกลับค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถดูรายละเอียดคำตอบที่เรา ตอบไปได้เลยนะคะ สามารถดูข้อมูลได้เลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ การทำแบบสำรวจนะคะ นักเรียน ค่ะนักเรียน เราจะมาเฉลยใบงานของเดือนมกรากันนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ว่าเป็นการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่เพราะเหตุใดค่ะ หนึ่งนะคะ ตั้งรหัสผ่านที่จำได้ง่าย และบอกรหัสผ่านให้กับคนใกล้ชิด เผื่อในกรณีที่ลืมรหัสผ่านจะได้สามารถสอบถามผู้อื่นได้ค่ะ เป็นการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าคะนักเรียน อ่ะ ไม่ใช่นะคะ เขียนลงไปเลย ไม่ใช่ การป้องกัน อาชญากรรม ทางอินเทอร์เน็ต เพราะว่าอะไรคะนักเรียน เพราะเป็นการ เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ และทำให้ผู้อื่นสามารถเข้าใช้งานบัญชีของตนเองได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ กำหนดให้มีการระบุตัวตนก่อนเข้าใช้งาน เช่น การใช้รหัสผ่าน การตรวจสอบเสียง เพื่อป้องกันบุคคลอื่นเข้าใช้งานคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ เป็นการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่คะ เป็นนะคะ เป็นการ ป้องกัน อาชญากรรม ทางอินเทอร์เน็ต เพราะเป็นการป้องกันการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยผู้ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ อ่ะข้อที่สาม นัดพบบุคคลแปลกหน้าทางอินเทอร์เน็ตเพื่อทำความรู้จัก เป็นการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่คะนักเรียน อ่ะ ไม่ใช่นะคะ เพราะบุคคล ที่นัดพบนะคะ อาจจะเป็นอาชญากรก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอาชญากรรมได้นั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อที่สี่ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ นามสกุล ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ชื่อโรงเรียน รูปภาพ เช็คอินสถานที่อยู่ปัจจุบัน เป็นการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่คะนักเรียน อ่ะ ไม่ใช่นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวอาจจะทำให้อาชญากรนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดได้นั่นเองค่ะ นำข้อมูล ไปใช้ ใน ทาง ที่ ผิดได้ อ่ะ หน้าที่สองนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง ในขณะที่ทีมเล่นเกมออนไลน์อยู่ ในเกมมีการโฆษณาให้สมัครบัญชีแบบพรีเมียม ซึ่งมีสิทธิ์เล่นเกมได้ครบทุกด่าน แต่ทีมไม่อยากเสียค่าสมัคร จึงสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมแฮ็กเกม แล้วดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรมจากเว็บไซต์ แต่เมื่อติดตั้งโปรแกรมและใช้เล่นเกมไปได้สักระยะหนึ่ง สแกนไวรัสในคอมพิวเตอร์ของทีมก็แจ้งเตือนว่าเครื่องติดไวรัส ข้อที่หนึ่งนะคะ พฤติกรรมใดของทีมเข้าข่ายอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตและเป็นประเภทใดเพราะเหตุใดค่ะ คำตอบนะคะนักเรียน การใช้โปรแกรมแฮ็กเกมนะคะ เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะการแฮ็กเกมเพื่อใช้บัญชีแบบพรีเมียมนะคะ ทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เกมสูญเสียรายได้จากค่าสมัครนั่นเองค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะ การใช้ โปรแกรม แฮ็กเกม เป็นการ ละเมิด ลิขสิทธิ์ เพราะ การ แฮ็กเกม เพื่อใช้ บัญชีแบบพรีเมียม ทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เกม สูญเสียรายได้จากค่าสมัคร ค่ะ <coughs> ข้อสองนะคะ ทีมได้มีการป้องกันการเกิดอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่อย่างไร มีการป้องกันนะคะ โดยการติดตั้งโปรแกรมสแกนไวรัสที่คอมพิวเตอร์นะคะ โดยช่วยแจ้งเตือนการติดไวรัสที่อาจมาโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวของทีมค่ะ มีการ ป้องกัน โดยการ ติดตั้ง โปรแกรม สแกนไวรัส ไว้ที่คอมพิวเตอร์นะคะ โดยช่วยแจ้งเตือนการติดไวรัส ที่อาจมาโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวของทีม ข้อที่สามนะคะ ทีมควรทำอย่างไร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตอีก คำตอบนะคะ ทีมควรใช้โปรแกรมที่ถูกลิขสิทธิ์ค่ะ และสมัครบัญชีอย่างถูกต้องนะคะ ตลอดจนเลือกดาวน์โหลดไฟล์จากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเท่านั้นค่ะ ทีมควรใช้โปรแกรม ที่ถูกลิขสิทธิ์ และสมัครบัญชีอย่างถูกต้อง ตลอดจนเลือกดาวน์โหลดไฟล์จากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ เท่านั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์แล้วนะคะ แล้วก็มีการเฉลยใบงานของเดือนมกรานะคะ นักเรียนอย่าลืมนำมาส่งครูด้วยนะคะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ครูอุ้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ